รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
ทางการจีนทำเซอร์ไพรส์วันนี้นะครับ โดยการประกาศลดค่าเงินหยวนทันทีเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช็อกตลาดเลยนะฮะ ถ้าเทียบเป็นเงินหยวนต่อดอลลาร์แล้วก็ประมาณ หกจุดสองศูนย์ นะครับ คือลดค่าเงินไปประมาณ สองร้อย basis point นะครับ ทำให้ตลาดช็อกไปตามๆกันนะครับสำหรับผู้ค้าเงินถึงแม้ว่าตามภาพแมกโครหรือว่านักวิเคราะห์ในเชิงภาพใหญ่เนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์มาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับคุณวัชรา
ค่ะ
ว่าทางจีนเนี่ยในช่วงระยะสั้นเนี่ยเห็นที่จะทนต่อแรงกดดันของสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงไปไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ตลาดหุ้นของจีนเนี่ยตกไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา แล้วก็ตัวเลขล่าสุดก็คือตัวเลขการส่งออกของจีนในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยลบไป แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เครื่องยนต์ต่างๆทั้งหลายทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยอ่อนแอลงนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้เราก็คุยให้ฟังนะครับว่าลุงมาร์คเฟเบอร์ บรรณาธิการของ Boom Gloom and Doom Report นะครับ ก็ได้ออกมาแสดงทัศนะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของจีนนะครับ หลังจากที่เขาดูตัวเลขการส่งออกตัวที่ท่าเรือคือไม่ได้ดูตัวเลขหลักๆนะครับ เหมือนคนอื่นเขาลุงมาร์คเฟเบอร์บอกว่าเศรษฐกิจของจีนจริงๆเนี่ยโตประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ หก หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามที่ทางการจีนหรือว่าตัวเลขที่นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเนี่ยมองกันอยู่นะครับ ถ้าหากว่าจีนโต สี่เปอร์เซ็นต์ จริง หมายความว่าพลังขับเคลื่อนอะไรต่างๆทั้งหลายภายในระบบเศรษฐกิจของจีนเนี่ยช้าลงอย่างมากนะครับ แล้วก็การลดค่าเงินของจีนในวันนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับ ต่อเศรษฐกิจของจีนหรือว่าภูมิภาครวมทั้งนะครับเงินบาทของเราหรือว่าความสามารถในการแข่งขันของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันครับคุณวัชรา
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเราลองมาดูว่าหลังจากที่ธนาคารกลางของจีนเนี่ยประกาศลดค่าเงินหยวนไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการเคลื่อนไหวของเอ่อเงินหยวนในตลาดเป็นไงบ้าง คืออัตราอ้างอิงที่ธนาคารกลางจีนเนี่ยประกาศก็คงอยู่ในแบนด์นะคะ ประมาณเอ่อลดลงไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแบนด์ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง เอ่อ หกจุดหนึ่งห้า ถึง หกจุดสองศูนย์ หยวนต่อดอลลาร์ แต่ว่า ในภาวะที่มีการซื้อขายในตลาดจริงๆเนี่ยก็อาจจะมีการเหวี่ยงตัวออกไปบ้างเพราะฉะนั้นตลาดก็มีการซื้อขายในช่วงเช้านี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หกจุดหนึ่งหนึ่ง จนถึง หกจุดสามสาม ก็เรียกว่าเป็นการอ่อนค่าลงเนี่ยในรอบเกือบสามปี
อืม ครับ
เพราะว่าณอัตราที่ หกจุดสามสาม เนี่ยก็เป็นในช่วงสักประมาณสักเดือนกันยาท้ายๆปี สองพันสิบสอง นะคะก็ประมาณสักเกือบสามปี
อืม
นะคะทีนี้ เอ่อก็ อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์นิดหน่อยแต่ว่า ความจริงก็ไม่ถึงกับ ต้องกังวลยกเว้นแต่ว่า หลังจากนี้ไปสิ่งที่เราจับตาว่าค่าเงินหยวนของจีนไม่สามารถพยุงตัวอยู่ในภาวะอย่างนี้แล้วก็ถูกตลาดเนี่ยกดดันให้ลดค่าลงไปอีกเนี่ยก็อันนั้นเป็นสิ่งที่น่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าในอัตราประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์บ้านเราเองก็คาดว่าจีนน่าจะ manage ได้อยู่ก็หมายถึงว่า <coughs> สถานการณ์ก็คงจะไม่ไม่พลิกผันหรือว่าไม่ผันผวนอะไรมากสำหรับค่าเงินหยวนของจีนที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในตลาดยกเว้นแต่ว่าจะมีอะไรตัวเลขบางตัวที่เลวร้ายแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์ไปเหมือนกับที่มีข่าวออกมาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะคุณทนงว่ามีการขายช็อตดอลลาร์หยวนล่วงหน้าบ้าง มีการเก็งกำไรหุ้นแล้วก็มีการ ถอนเงิน outflow ออกไปบ้างเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของจีนก็มีการขยับลงมาเล็กน้อยในในแง่ฐานะทุนสำรองก็จากที่เคยอยู่ที่สี่ล้านล้านหยวนก็เหลือประมาณสัก สามจุดหกเจ็ด ล้านเออไม่ใช่สี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็เหลือประมาณสัก สามจุดหกเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการบอกมีการรายงานข่าวเหมือนกันนะบอกว่า มีธุรกิจเนี่ยที่มีทำการช็อตดอลลาร์หยวนเนี่ยประมาณสักโอ้โหเขาบอกว่าถึงห้าแสนล้านดอลลาร์ทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุที่จีนอาจจะต้อง คือหมายถึงว่าถูกกดดันถูก market กดดันแต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุผลทางด้านการส่งออกที่ตกลงไปถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
อืมสำหรับนักลงทุนที่ หรือว่ากองทุนนะครับที่ไปลงทุนในจีนในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ถูกทางการจีนเนี่ยใส่กุญแจล็อกมือนะครับสำหรับกองทุนที่ถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน บริษัทจดทะเบียนนะครับไม่สามารถที่จะเอาเงินออกมาได้นะครับนี่ในกรณีของกองทุนฝรั่งนะครับ และยิ่งมาเจอ การลดค่าเงินแบบนี้อีกปรากฏว่าคงต้องขาดทุนนะครับสองเด้งเลยนะครับสำหรับ สถานการณ์ล่าสุดนี้นะครับที่ทางการจีนเนี่ยได้ทำการ ลดค่าเงินของตัวเองไปแล้วนี่ครับ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดขึ้น หลังจากที่ทางจีนนะครับได้รับแจ้งจาก ทาง Staff Report หรือครับหรือว่ารายงานของทาง Staff ของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศว่า ปีนี้อาจจะ ยังไม่พร้อมนะครับสำหรับทางการจีนที่จะให้เงินหยวนนี่ไปบรรจุอยู่ในตะกร้าเงินของกองทุนการเงินระหว่างประเทศซึ่งประกอบด้วยเงินดอลลาร์เงินปอนด์อังกฤษ เงินยูโรรวมทั้งเงินเยนนะครับทางการจีนต้องการให้ เงินหยวนเข้าไปอยู่ในตะกร้าเงินเพื่อที่จะให้เงินสกุลหยวนเนี่ยมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นเป็นเงินสกุลหลักของโลกหรือว่าเป็นเงินที่ทางธนาคารกลางของประเทศต่างๆกองเงินกองทุนอะไรต่างๆทั้งหลาย sovereign fund ต่างๆทั้งหลายสามารถที่จะ ลงทุนนะครับถือ ค่าหยวนได้เป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าในกรณีของพวก sovereign fund ก็สามารถจะถือเงินหยวนหรือว่าถือ พันธบัตรของรัฐบาลจีนได้ซึ่งขณะนี้รัฐบาลจีนก็มีพันธบัตรอยู่แล้วประมาณหกล้านล้าน ปริมาณนะครับหกล้านล้าน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะเป็นการ กระจายนะครับเงินสกุลดักหยวนเนี่ยไปตาม portfolio ของ กองทุนต่างๆรวมทั้งธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกแต่ว่าแผนนี้นะครับถูก ชะลอเอาไว้ก่อนนะครับปีนี้นะครับเพราะว่า ในเดือนตุลาคมนี้จะมีการพิจารณาอย่างเป็นทางการแต่ว่าข่าวออกมาแล้วนะครับบอกว่าจีนคงจะ ยัง สอบไม่ผ่านเนื่องจากว่าเงินหยวนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะซื้อง่ายขายคล่องหรือว่าสามารถถือได้สะดวกนะครับคือทางกองทุนการเงินต่างประเทศเอาข้ออ้างว่า ความสะดวกสบายเนี่ยในการถือนะครับสิ่งที่ ค่าเงินสกุลใดจะสะดวกสบายในการถือซื้อขาย ระบบการเงินของประเทศนั้นจะต้องมีการ liberalize หรือว่าเปิดเสรีอย่าง เต็มตัวนะครับแต่ว่าทางการจีนเนี่ยยังไม่ได้ เปิดเสรีอย่างถึงขนาดนั้นนะครับและอีกหนึ่งใน คุณสมบัติของเงินสกุลหลักของโลกซึ่งทางสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมีปัญหากันมาตลอดก็คือทางสหรัฐอเมริกามองว่าจีนเนี่ยมีการทำให้ค่าเงินของตัวเองอ่อนเกินขนาดนะครับเพื่อที่จะ สหรัฐอเมริกานะครับคือข้อกล่าวหานะครับว่าจีนเนี่ยเอาเปรียบสหรัฐอเมริกา ส่งไปของไปขายของถูกในอเมริกานะครับเพราะว่าลดค่าเงินตัวเองทำให้จีนเนี่ยเกินดุลนะครับได้เปรียบคือเกินดุลทางด้านการค้าสหรัฐอเมริกา มามากนะครับแต่ว่าระยะหลังล่าสุดมาเนี่ยทางกองทุนการเงินของประเทศบอกว่าค่าเงินของเงินหยวนเนี่ยไม่ได้มีการอ่อนค่า แต่ประการใดนะครับน่าจะ fully value นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเงินสกุลต่างๆของโลกโดยเฉพาะยิ่งเงินสกุลหลักของโลกนะครับแต่มาคราวนี้คุณวัชราจีนรู้สึกว่าจะต้องมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างที่อยู่ดีๆลดค่าเงินไปแล้ว หนึ่งจุด เก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็อาจจะบอกได้ว่าอาจจะเป็นการทดสอบตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าจีนเนี่ยมีการ fix เงินหยวนนะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยภาวะอัตราของเงินหยวนในตลาดเนี่ยมีการอยู่คงที่เนี่ยมานานเลย เป็นเดือนน่ะเดือนสองเดือน
อืม
หรือไม่แน่ใจว่าจะถึงสามเดือนหรือเปล่า อยู่แถวๆประมาณที่ หกจุดสองศูนย์เก้าห้า ถึง หกจุดสองศูนย์เก้าเจ็ด เนี่ย
ครับ
เป็นระยะเวลาเป็นเดือนเลยนะคะที่อยู่ในอัตรานี้เป็นนี่คือลักษณะที่จีนพยายาม
อืม
fix ค่าเงินหยวนเอาไว้แต่พอมาเที่ยวนี้หลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เมื่อวานนี้ดอลลาร์แข็งขึ้นไปดัชนีเนี่ยเกือบจะแตะเก้าสิบแปดนะก่อนที่จะ
อืม
หลุดลงมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งในช่วงท้ายตลาด
อืม ที่คุณวัชราพูดเมื่อกี้หมายถึง dollar index ใช่ไหมครับเก้าสิบแปดซึ่งเทียบเงินดอลลาร์กับเงิน
ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
ประเทศคู่ค้าของสหรัฐอเมริกาประกอบด้วยเงินยูโรเงินปอนด์เงินสวิสฟรังเงินสวีดิชโครนารวมทั้งเงินเยนด้วยครับ
ค่ะก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้พอมาเที่ยวนี้นะเราก็มานั่งดูว่าเอ๊ะจีนจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนสามารถที่จะปล่อยให้เงินหยวนเนี่ยมี flexible มากขึ้นเพื่อที่จะทดสอบตัวเองว่าจะก้าวไปสู่การเป็น เงินหยวนที่เป็นสกุลเงินเสรีได้หรือเปล่าเพราะว่าพอหลังจากที่เงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงเนี่ยก็มีส่วนทำให้
อืม
เมื่อเทียบกับคือถ้าเทียบกับเงินบาทเนี่ยก็มีส่วนทำให้ ค่าเงินในเอเชียเนี่ยร่วงลงไปเหมือนกัน
อืม
นะคะโดยเฉพาะเงินบาทเนี่ยเมื่อเช้าถูกกระชากลงมาอยู่ที่แถวแถว สามสิบห้าจุดสาม สามหนึ่งสามสอง
อืม
นะคะจริงๆลงไปลึกถึง สามสิบห้าจุดสามสามห้า ด้วยซ้ำ
ครับ
ก่อนที่จะค่อยๆส่งตัวขึ้นมาอยู่แถวๆ สามสิบห้าจุดสามศูนย์
อืม
นะคะแต่ว่าช่วงเช้าจริงๆเมื่อตอนเปิดตลาดที่จีนยังไม่ยังไม่มีข่าวเรื่องประกาศลดค่าเงินเนี่ยเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด เท่านั้นเองมันสวิงตัวเนี่ยเร็วมาก
ครับ
ในวันหนึ่งเนี่ยช่วงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยยี่สิบแปดสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์นี้ถือว่าผันผวนทีเดียวแต่ว่าพอพอไปเทียบกับสกุลอื่นเนี่ยปรากฏว่าจีนก็อ่อนตัวลงเหมือนกันเมื่อเทียบกับ
อืม
โคเรียนวอนนะคะหรือว่าสิงคโปร์ดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนไปประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ถ้าเทียบกับ ออสเตรเลียนดอลลาร์นี่ก็อ่อนไปประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูในขณะนี้เนี่ยจีนอาจจะ ยังสามารถที่จะรักษาการแข่งขันได้อยู่
อืม
ในเมื่อการส่งออกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอ่อนตัวลงไปเยอะมาก
ครับคือคือในระบบ trading ค่าเงินหยวนของจีนเนี่ยทางการจีนนะครับหรือว่าธนาคารกลางของจีนเนี่ย ก็อนุญาตนะครับให้ค่าเงินหยวนเนี่ยขึ้นลงนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นลง แต่ว่า พวกที่เก็งกำไรหรือว่าพวกที่เทรดค่าเงินหยวนเนี่ยก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่า ทางการจีนในวันรุ่งขึ้นอาจจะไป fix หรือว่าไปกำหนดราคาค่าเงินหยวนเนี่ย จะสูงหรือจะแข็งหรือว่าจะอ่อนก็ได้นะครับทำให้การเก็งกำไรนั้นถ้าหากว่าผิดทิศไปกับทางการนะครับก็จะ ขาดทุนนะครับมือไหม้ได้นะครับว่าถ้าคือไม่ใช่ว่าทางการจีนจะปล่อยให้ค่าเงินหยวนเนี่ย มีการขึ้นลงถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับแบนที่กว้างนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าทางการจีนสามารถที่จะกำหนดค่าเงินของ ตัวเองได้ อย่าง พูดง่ายว่าสวนทิศทางของกระแสตลาดได้ทีนี้น่าสนใจนะครับคุณวัชราที่เมื่อกี้เอ่ยถึงเรื่อง ผลกระทบของการอ่อนค่าของค่าเงินหยวนในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าค่าเงินในภูมิภาคเนี่ยพากันอ่อนตัวกันไป รอบหนึ่งแล้วนะครับโดยที่เงินบาทเนี่ยก็นำ กลุ่ม ค่าเงินในภูมิภาคเหมือนกันนะครับบาทเนี่ยอ่อนค่ามากคงจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับประมาณ สามสอง สามสาม บาทนะครับต่อดอลลาร์ตอนนี้ไปอยู่ที่ระดับ สามสิบห้า แล้วนะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขการส่งออกของเกือบทุกประเทศนะครับอ่อนแอลงไปหมดเลยนะครับของประเทศไทยไม่รู้ว่าปีนี้ต้องติดลบมากน้อยขนาดไหนนะครับและอย่างแน่นอนนะครับคือ ถ้าได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เก่งนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะติดลบมากมากกว่านะครับทำให้กลุ่มประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเนี่ย พูดง่ายๆว่า ไม่รู้จะใช้มาตรการอะไรแล้วนะครับคือหลังชนฝาก็ต้องทำให้ค่าเงินตัวเองอ่อนไปก่อนนะครับเพื่อที่จะหวังเพื่อที่จะขายของให้ได้นะครับโดยการ ลดค่าของเงินของตัวเองทีนี้มันก็ จีนเนี่ยเพิ่งจะมาลดค่าเงินของตัวเองเนี่ยตามหลังกลุ่มประเทศใน เอเชียหรือว่าตลาดเกิดใหม่บ้านเรานะฮะซึ่งตรงกันข้ามกับช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบเจ็ด หรือว่าช่วงต้มยำกุ้งคุณวัชราคงจำได้ใช่ไหมครับที่ช่วงนั้นเนี่ยบาทเนี่ยมีการ อ่อนค่าลงหรือว่าลดค่าลงทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งขึ้นมานะครับอินโดนีเซียมาเลเซียเงิน เกาหลีวอนเงินภูมิภาคหรือว่าเงินของตลาดเกิดใหม่อ่อนยวบยาบไปหมดเลยนะฮะและช่วงนั้นเองจีนเนี่ย ยืนพื้นได้นะครับไม่ลดค่าเงินนะฮะ หลังจากนั้นก็มีการพูดง่ายว่าขอบอกขอบใจจีนกันนะฮะสำหรับประเทศในภูมิภาคนะครับก็บอกว่าการที่จีนไม่ลดค่าเงินในช่วงนั้นเป็นการไม่ซ้ำเติมวิกฤตการณ์ค่าเงินของ ภูมิภาคซึ่งช่วงนั้นเละเทะเลยครับนะฮะแต่ว่าจีนเนี่ยยืนพื้นได้แต่ณตอนนี้นะครับเศรษฐกิจจีนไม่ได้ อาจจะ ไม่ได้แข็งแกร่งนะครับเหมือนช่วงนั้นซึ่งจีนกำลังเพิ่มกำลังพูดง่ายว่ากำลัง พุ่งนะครับเศรษฐกิจโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นว่าเล่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจของจีนเนี่ยแผ่วลงมามากนะครับแล้วก็การลดค่าเงินนี้ผมไม่คิดว่าอาจว่าจีนต้องการที่จะช่วยหนุน การส่งออกนะแต่น่าจะเป็นการ ลดค่าเงินตามเทคนิคมากกว่านะครับเพื่อที่จะปรับ สภาพหรือว่าระบบการเงินของตัวเองครับ
ค่ะมันก็คงมีผลในลักษณะช่วยส่งออกด้วยในระดับหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วจีนก็คงอาจจะปรับสู่ตะกร้าเงินเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับสภาวะของตลาดการเงินในเมื่อดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นไปขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าผูกกับดอลลาร์ต่อไปเนี่ยเงินหยวนก็คงจะแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลอื่นๆเพราะฉะนั้นก็ปรับลงมาเพื่อที่จะให้สมดุลกับภาวะตลาดเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นว่าเงินเยนเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วง
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าลงมาเยอะมากนะคะเงินเยนเนี่ยลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงช่วงที่เคยแข็งค่าเนี่ยมากกว่าแปดสิบเยนหลังจากที่ชินโซอาเบะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเงินเยนก็ใช้นโยบายเงินเยนที่อ่อนค่าลงในขณะเดียวกันเนี่ยเงินยูโรเนี่ยเมื่อเทียบกับเมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยอ่อนค่าไปแล้ว
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่คู่แข่งเองในตลาดโลกเนี่ย อ่อนค่าเงินลงเนี่ยแล้วจีนจะยืนฝืนตัวเองอยู่เนี่ยก็คงลำบากเหมือนกันแต่สังเกตดูว่าจีนเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่า market force ที่ทำให้ต้องลดค่าเงินหยวนแบบเหมือนกับว่าตื่นกลัวอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในภาวะที่ตลาดเนี่ยน่าจะน่าจะเชื่อว่าสามารถที่จะ manage ได้ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้คุณทนงพูดถึงว่าต้มยำกุ้งของเราเนี่ยเจอเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ยเราลดค่าเงินบาทไปครั้งแรกเนี่ยจากยี่สิบห้าบาทลงไปเหลือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยก็ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เอาไม่อยู่เพราะว่าวันรุ่งขึ้นก็ยังลงต่อวันต่อไปก็ลงต่อจนกระทั่งเราต้อง
อืม ครับ
ต้องลดค่าไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาไม่ไม่นานนักเท่านั้นเองนั่นคือภาวะตลาดที่มันเป็น market force ทำให้เราไม่มีทางเลือกต้องต้องปล่อยให้เงินบาทไหลชะลูดลงไปแต่นี่จีนสามารถน่าจะอยู่ในภาวะที่เขา
อืม
manage ได้
อืม
เพื่อให้สอดคล้องกับภาวะความเป็นจริงของเศรษฐกิจโดยพื้นฐานของเขานะคะที่ชะลอตัวลง
อืมคือเศรษฐกิจของจีนนะครับถ้าหากว่ายังโต ระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังคงมี growth ที่ ที่สูงอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยเจอฟองสบู่ ทางด้านการเงินที่แตกเนี่ยทำให้รัฐบาลหรือว่าทางธนาคารกลางเนี่ยต้อง <coughs> เข้าไปอุ้มตลาดหุ้นนะครับ ใช้ดำเนินมาตรการต่างๆรวมทั้งมีเงินกองทุนประมาณเกือบ ห้าแสนล้านนะครับเพื่อที่จะเข้าไป ซื้อหุ้นนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โห Market Cap เคยขึ้นถึง สิบล้านล้านเหรียญนะฮะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักเจ็ดล้านล้านนะฮะหายไปประมาณสาม สามล้านล้านกว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับคือ Market Cap ที่หายไปเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเงินทุนสำรองประเทศของจีนแล้วคือพอๆกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเขาก็มองกันว่า ยังคงมี ระยะทางอยู่สำหรับตลาดหุ้นจีนที่จะลงไปได้อีกหลังจากที่ถูกปั่นเป็นฟองสบู่ให้สูงขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาก่อนที่จะเริ่มแครชนะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนายนจนถึง วันนี้นะครับหายไปประมาณสามล้านล้านกว่าเหรียญสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นจีนเข้าไปอุ้ม คำถามต่อไปเขาบอกว่าในเมื่อจีนอุ้มตลาดหุ้นแล้วต่อไปอันดับสองคือ เอ่อจะอุ้ม ตลาด ของพันธบัตรรัฐบาลนะฮะ provincial bond หรือเปล่าหรือครับซึ่ง municipal bond หรือว่าตลาดพันธบัตรของ กลุ่ม รัฐบาลท้องถิ่นนะครับที่ออกมาผ่านแชร์ระบบ shadow banking ต่างๆทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะระดมมา ระดมเงินมาลงทุนนะครับสร้างตึก
ประเด็นนี้นี่คงต้องว่ากันอีกยาวคุณทนงเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตาดูนิดนึงนะคะก็คือว่าเอ๊ะการที่จีนลดค่าเงินหยวนครั้งนี้เนี่ยจะเป็นผลดีกับบ้านเราหรือเปล่านักเศรษฐศาสตร์บ้านเราเองบอกว่าอาจจะเป็นผลดีถ้าจีนส่งออกได้เราก็สามารถที่ส่งออกไปที่จีนแล้วจีนก็นำไปผลิตต่อเพื่อที่จะส่งออกเพราะนี่อาจจะเป็นการพึ่งพากันก็ได้นะคะถ้ามองในแง่บวกนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะเราคงหมดเวลาแล้วนะคะคุณทนง
ครับแหม ค่าเงินช่วงนี้นะครับ หวั่นไหวมากเลยนะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย